หลังจากนั้นที่เรื่องของมาตรการทางสังคมนะครับมาดูเรื่องของการเตรียมพร้อมโรงพยาบาลสนามในหลายมิติของจังหวัดพิษณุโลกบ้างอย่างที่ทราบกันนะครับที่คุณภูผาเรียนให้ทราบว่าจากการตั้งรับของทางจังหวัดเองด้วยและประชาชนทุกคนทุกภาคส่วนในการดำเนินหน้าต่อไปเนี่ยโรงพยาบาลสนามเป็นสิ่งสำคัญครับในการรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรตอบรับเป็นอย่างมากไปดูพร้อมๆกันครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริเกษมสิริลักษณ์ครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์รักษาการในตำแหน่งผอ.โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับให้ข้อมูลว่า ขณะนี้โรงพยาบาลเองได้เตรียมรองรับผู้ป่วยจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยตอนนี้นะครับณขณะนี้ 20 เตียงแบ่งเป็นชาย 10 เตียงหญิง 10 เตียงซึ่งหอผู้ป่วยดังกล่าวเนี่ยตั้งอยู่บริเวณชั้น 1 อาคารฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุมน.บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรนั่นแหละครับจังหวัดพิษณุโลกภายในจะมีมาตรการต่างๆอย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตามสากลเลย 1 ระบบกล้องวงจรปิดระบบถ่ายเทอากาศระบบการวางของการรักษาของผู้ป่วยเองซึ่งจากที่ผมทราบมา เรื่องของห้อง pressure ward เนี่ยนะครับ negative pressure ward ของมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยจะมีวิวัฒนาการที่นำมาใช้อย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย robot
ครับ
คุณภูผาใช้ robot ในการเสิร์ฟยาเสิร์ฟอาหารแก่ผู้ป่วยที่เข้ามารักษาผมเข้าใจว่าถ้าเป็นไปได้นะขยายผลในเวลาอันรวดเร็วเนี่ยสามารถขยายไปโรงพยาบาลสนามที่อื่นและจังหวัดใกล้เคียงจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะฮะ
โอ้โห ใช่แล้วนะครับในการรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรครับเขามีการแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนที่1ครับคุณผู้ชมก็จะแบ่งออกเป็นสำหรับผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาที่หอผู้ป่วยรวมชนิดแรงดันลบนะครับก็จะมีการพักรักษาตัวอยู่ที่หอผู้ป่วยชั้น5อาคารสิรินธรครับโดยใช้ห้องแรงดันลบจำนวน8ห้องด้วยกันนำเทคโนโลยีไร้สายอย่างที่คุณมินได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคล้ายๆ
ครับ
robot เลยนะครับมาใช้ในการบันทึกการวัดสัญญาณชีพแบบทันทีต่อเนื่องจากห้องผู้ป่วยพร้อมกับเชื่อมโยงกับระบบเพื่อที่จะให้แพทย์พยาบาลสามารถดูข้อมูลต่างๆได้ซึ่งเป็นข้อมูลของผู้ป่วยได้แบบปัจจุบันเรียลไทม์นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและก็พัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และก็กิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะหรือว่ากทปสนะครับภายใต้สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และก็กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.นั่นเองครับผม
ฮะ ครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆจังหวัดพิษณุโลกเองจากข่าวอัปเดตในขณะนี้นะครับโรงพยาบาลสนามจะมีด้วยกัน 3-4 จุดแล้วนะครับจะรองรับขออภัยหลายๆท่านอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมเตียงมันมีแค่นี้ล่ะ
ครับ อืม
ทำไมตัวเลขไม่เห็นเหมือนนครสวรรค์เลยผมขออภัยที่ต้องพาดพิงจังหวัดข้างเคียงอย่างเช่นนครสวรรค์เองมีการตั้งรับที่
ครับ
สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ใช้เรื่องของสนามบาสเกตบอลหรือสนามวอลเลย์บอลแบบปิดเนี่ยครับเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการ
ครับ
กระจายเตียงเป็นจำนวนมากเนื่องจากจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อในจังหวัดเขาเนี่ยมีเป็นจำนวนมากจะไล่เลียงไปตามจำนวน
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพูดถึงส่วนที่2อีกสักนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาบอกว่ามีการรองรับในเรื่องของผู้ป่วยที่ไม่มีอาการอันนี้เขาจะแบ่งไปอยู่ในส่วนที่2นั่นเองนะครับก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงนั่นเองครับ
ครับครับ ใช่ครับ แต่ถ้าหากมีอาการขึ้นมาก็สามารถผ่องถ่ายไปอีก section หนึ่งได้นะครับนี่คือเป็นการวางระบบไปดู
ครับผม